สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงเรื่องการงานและการเงินนะครับระหว่างวันที่ 16-30 เมษายนของชาวราศีกุมภ์มิถุนตุลย์ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปจะแบ่งเป็น2ช่วงเนาะช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่16ถึง22 เมษายน ช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 23ถึง30 เมษายนนะครับ เดี๋ยวมาดูเนาะ16ถึง22 เมษายนก่อนแล้วกันว่าช่วงแรกเนี่ย เป็นยังไงบ้างเนาะในส่วนของการงานชาวกุมเป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงนี้รู้สึกว่าทำอะไรก็โดนติดขัดโดนตำหนิโดนว่าตลอดเวลามันทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างท้อในงานที่ทำท้อแท้มากๆเลยฉะนั้นเราก็รู้สึกถอดใจบางท่านถอดใจมากๆเลยอาจจะไม่อยากทำงานด้วยซ้ำไม่อยากทำงานตรงนี้แล้วไม่อยากอยู่ตรงจุดนี้แล้วนะครับนะแต่ว่าด้วยปัญหาหลายๆอย่างด้วยภาระหลายๆอย่างมันทำให้คุณต้องเหมือนยังไปไหนไม่ได้ก็ต้องทนอยู่จุดนี้ก่อนนะครับแต่ว่าช่วงปลายๆจะเริ่มดีขึ้นนะไอ้ปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายขึ้นแล้วก็ อาจจะมีคนมาช่วยพูดจาดีๆคุณมากขึ้นเจ้านายให้ความเมตตามากขึ้นทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจขึ้นอีกครั้งหนึ่งและส่วนของการเงินล่ะ เป็นยังไงบ้างเนาะ16ถึง22 เมษายนการเงินก็ยังมีอยู่เนาะแต่ช่วงนี้คุณรู้สึกว่า จะมีการวางแผนการใช้เงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า อยากเก็บเงินให้เป็นชิ้นเป็นอันไม่อยากเสียเงินนะครับนะ แต่ถือว่าจริงๆมันก็มีอยู่แหละแต่มันเป็นความวิตกกังวลของคุณเองแล้วช่วงปลายๆเนี่ยจะได้ในท่านที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าจะได้ลูกค้าเข้ามานะครับในช่วงนี้นะถือว่าอยู่มีอยู่แหละแต่มันมีความวิตกเกิดขึ้น เดี๋ยวมาดูช่วง2ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ มาดูกันเนาะ23-30 เมษายนในส่วนของการงานเป็นยังไงบ้างเอ่ยเนาะ ของชาวกุม 23-30 การงานช่วงนี้ก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยเหมือนคุณอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่นเนาะถ้ามีการเปรียบเทียบคนอื่นคุณจะค่อนข้างท้อแท้ใจเกิดขึ้นในช่วงนี้คุณก็รู้สึกว่าจะโดนตำหนิทางเจ้านายด้วยว่าเหมือนคุณเล่นมากเกินไปอาจจะโดนตำหนิจากทางเจ้านายหรือทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือทางลูกค้าว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่ค่อย บางท่านโดนตำหนิจากลูกค้าว่าทำไมคุณไม่ใส่ใจงานเขาเลยเนาะแต่คุณก็ไม่เป็นไรโดนตำหนินิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรเพราะคุณก็อยู่ เขาเรียกอะไรล่ะ มันยังมีส่วนที่ระวังนิดนึงว่าถ้าเขาตำหนิคุณต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าเขาตำหนิคุณรอบแล้วแล้วคุณรู้สึกยังไม่ค่อยแคร์ช่างแม่งเหอะตำหนิก็ตำหนิไปเพราะตอนนี้ฉันกำลังทำงานได้ดีอยู่อะไรเงี้ยระวังจะโดนตำหนิรอบสองรอบสองมาเนี่ยระวังคุณจะเศร้าเลยเนาะระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็ การเงินล่ะ 23-30 เมษายนเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้อยากหาเงินได้เยอะกว่าเดิมเนาะมีความรู้สึกอยากมีเงินมากกว่าเดิมมีวิธีไหนไหมจะหาเงินได้นะแต่จริงๆการเงินคุณก็ยังถือว่ามีเงินอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเป็นไปตามที่คุณคาดคิดนะแล้วยิ่งถ้าคุณเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยคุณจะค่อนข้างมีความทุกข์ท้อใจเกิดขึ้นฉันอยากไปเปรียบเทียบกับใครเนาะ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกุมภ์แค่นี้นะครับชาวราศีกุมท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีมิถุนนะครับ มาช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีมิถุนนะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 13 กรกฎาคมดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปจะแบ่งเป็น2ช่วงเนาะช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 เมษายนช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 เมษายนนะครับ ไปดูช่วงแรกก่อนเนาะ 16 ถึง 22 เมษายนการงานชาวมิถุนเป็นยังไงบ้างการงานช่วงนี้ติดต่ออะไรก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จดีแหละนะแต่ระวังนิดนึงนะครับระวังความหงุดหงิดของคุณนะคุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดคนรอบๆตัวคุณเกิดขึ้นฉะนั้นระมัดระวังเรื่องอารมณ์คุณนิดนึงเนาะนะครับช่วงนี้คุณหงุดหงิดมากๆเลยระวังจะฟาดหัวฟาดหางคนรอบๆข้างนะครับแต่ช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยแล้วก็อย่างนึงนะคุณจะไม่ค่อยใส่ใจในการทำงานด้วยช่วงนี้ด้วยความเบื่อความหน่ายของคุณนะครับ แล้วก็การเงินล่ะ 16 ถึง 22 เมษายนเป็นยังไงบ้างการเงินค่าใช้จ่ายมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่านู่นค่านี่มาตลอดเวลาค่าที่คุณต้องรับผิดชอบเยอะแยะนะครับนะคุณค่อนข้างเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเสียไปอยู่นะครับนะช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงเนาะ ระวังว่าที่มันเหนื่อยอยู่แล้วอย่าไปหาเรื่องใช้ตังค์เพิ่มแล้วกันมันจะเหนื่อยยิ่งกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงที่2นะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเนาะ ไพ่เป็นแบบสองชุด23 ถึง 30 เมษายนมิถุนเป็นยังไงบ้างเนาะในส่วนของการงานก่อนละกันการงานก็ยังประสบความสำเร็จอยู่แต่ช่วงนี้จะโดนเจ้านายหรือลูกค้าบ่นนิดนึงเนาะแต่คุณก็ยังไม่เป็นไรก็โดนบ่นนิดๆหน่อยๆแต่งานฉันยังไปได้เรื่อยๆอยู่นี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะช่วงนี้ทำอะไรก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จแต่ระวังนิดนึงระวังเสียงบ่นเสียงบ้าเสียงตำหนิเล็กๆน้อยๆจะมาตลอดเวลาจะมีเหมือนเจ้านายบ่นคุณ จุกจิกจุกจิกลูกค้าจะบ่นคุณนู่นนี่นู่นนี่แต่คุณก็ยังเฉยๆอยู่นะฮะ แล้วการเงินล่ะ เป็นยังไงบ้างเนาะ การเงินในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าคุณ ในหลายๆท่านที่มีลูกหนี้อยู่เนี่ยอยากตามลูกหนี้มากๆเลยเนาะ เมื่อไหร่ลูกหนี้จะมาใช้เงินสักทีนะครับในบางท่านที่ไม่มีลูกหนี้ก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เงินมันจะดีขึ้นวะเมื่อไหร่จะขายของได้วะเมื่อไหร่มันจะมีช่องทางมีโชคมีลาภเข้ามาได้วะอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะคุณรู้สึกอยากเอาเงินเนี่ย เอาไปใช้เหมือนว่าคุณอยากมีเงินเยอะวันนี้เพื่อจะเอาเงินไปใช้จ่ายให้มันคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับช่วงนี้คุณรู้สึกว่ามีอะไรอยากได้เยอะแยะไปหมดเลยเนาะก็ระวังนิดนึงเนาะอย่าใช้อะไรที่มันเกินตัวมากนักนะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีมิถุนมีแค่นี้เนาะชาวราศีมิถุนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีตุลนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีตุลเนาะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะครับดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนาะ แล้วก็ไพ่แบ่งเป็น2ช่วงช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 เมษายนช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 23 ถึง 30 เมษายนนะครับ มาดู 16 ถึง 22 เมษายนกันเนาะ ช่วงนี้ช่วงชาวตุลเป็นยังไงบ้างการงานล่ะการงานช่วงนี้รู้สึกเบื่องานที่ทำมากบางทีก็ไม่อยากทำแล้วเบื่อหน่ายเพราะคุณเบื่อปัญหานะปัญหามันจุกจิกเยอะแยะไปหมดเลยเรื่องนู้นเรื่องนี้บางทีคนเอาเรื่องมาให้คุณคนรอบตัวมาเรื่องคุณหรือ ลูกค้าเอาเรื่องมาให้คุณคุณค่อนข้างเบื่อหน่ายแต่ว่าส่วนหนึ่งงานถือว่าทำได้ค่อนข้างประสบความสำเร็จอยู่นะครับยังทำได้ออกมาค่อนข้างดีเลยแหละแล้วก็จัดการและยังช่วยจัดการแก้ไขปัญหาอื่นได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่คุณจะมีความเบื่อหน่ายเพราะคุณรู้สึกว่า ไอ้ที่อยู่ปัจจุบันงานที่อยู่มันไม่ค่อยมั่นคงหรือคุณรู้สึกว่าอยากไปทำอะไรที่มันดีกว่านี้งานที่ดีกว่านี้ แล้วส่วนของการเงินล่ะ 16-22 เมษายนเป็นยังไงบ้าง การเงินเนี่ยมันยังมีเงินอยู่ไหมมันก็มีอยู่แต่ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นหน้าค่าใช้จ่ายที่คุณต้องรับผิดชอบเยอะแยะไปหมดเลยนะแต่คุณก็ยังหมุนเงินได้อยู่เนาะยังถือว่าจัดการเคลียร์ปัญหาเรื่องเงินได้อยู่แต่ค่อนข้างมีความเบื่อหน่ายเรื่องปัญหาค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดอะเรื่องค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆมาเซอร์ไพรส์คุณอะให้คุณต้อง เฮ้ยมีเรื่องจ่ายนู่นอีกหรอมีนี่อีกหรออย่างเงี้ยมันจะหงุดหงิดตรงนี้แหละคุณก็รู้สึกค่อนข้างเหนื่อยเพราะคุณอยากเก็บเงิน ไว้เป็นก้อนซะมากกว่านะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเนาะ 23-30 เมษายนชาวตุลเป็นยังไงบ้างในส่วนการงานก่อนละกันการงานก็ถือว่ายังทำไปได้เรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะมีความเบื่อหน่ายนะเบื่อปัญหาเบื่อคนบางทีคนเขาไม่ทำอะไรให้เบื่อหรอกคุณจะเบื่อเองเป็นลักษณะนั้นเกิดขึ้นนะครับช่วงนี้คุณก็รู้สึกว่าก็ต้องทำงานต่อไปมันยังทำอะไรไม่ได้เนาะยังต้องทำต่อไประวังนิดนึงเนาะไอ้ความเบื่อหน่ายมากๆเนี่ยระวังจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่ตำหนิหรือโดนคนตำหนิหมั่นไส้ได้เกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็มาระวังนิดนึงแล้วกันนะครับช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยมีกระจิตใจอยากทำงานเลยจะเบื่อเซ็งๆมากๆในส่วนของการเงินล่ะเนาะ16 ถึง 23 30 เมษายนเป็นยังไงช่วงนี้ก็รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะจังเลยอ่ะแต่ว่าแต่คุณก็ยังมีช่องทางในการหาเงินอยู่เนาะเงินก็ยังเป็นตามที่คุณคาดคิดถ้าคุณวางแผนอะไรไว้มันยังเป็นไปตามนั้นอยู่นะครับแต่คุณรู้ค่อนข้าง ยังดีอยู่เนาะคาดหวังอะไรไว้ยังเป็นตามนั้นอยู่ฉะนั้นก็ยังไม่ต้องไปห่วงเรื่องการเงินเท่าไหร่นะครับ ก็จบการดูเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีตุลไว้แค่นี้เนาะชาวราศีตุลท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า